ใครที่เพิ่งหัดหรือว่าอยากเล่นผู้รักษาประตูนะ มาดูคลิปนี้เลย ว่าสิ่งที่ผู้รักษาประตูควรมี มีอะไรบ้าง Let's go สิ่งแรกที่ผู้รักษาประตูควรมีก็คือ basic ของผู้รักษาประตูนะไม่ว่าจะเป็นลูกหน้ามือ ลูกล้มด้านข้าง ลูกเข้าซอง ลูกออกมาตัดลูกกลางอากาศนะครับ ทุกคนต้องทำให้เป็นนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะ มาทำ basic การสอนง่ายๆนะครับ อย่างที่สองนะครับ ผู้รักษาประตูห้ามกลัวลูกฟุตบอลใจเนี่ยเราต้องได้เรา ห้ามกลัวแบบลูกยิงใกล้ๆ หรือว่าคู่ต่อสู้เลี้ยงมาอย่างเงี้ยเอาตัวออกไปแลกเลยนะลูกอย่างเงี้ยเราห้ามกลัวนะครับเพราะถ้ากลัวคู่ต่อสู้มันจะได้ใจแล้วและอันดับที่3นะครับเราต้องมีไอดอลเป็นของตัวเองนะครับเพื่อเพิ่มแรงบันดาลใจให้กับตัวเองทำให้เรามีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตัวเองให้ไปถึงจุดสูงสุดครับ สิ่งที่ผู้รักษาประตูทุกคนควรมีนะครับในการซ้อมฟุตบอลขั้นแรกก็คือถุงมือนะถุงมือไม่ว่าจะถูกจะแพงคู่นี้ก็สามารถใช้ซ้อมได้คู่นี้คู่ละ300กว่าบาทหน้าโฟมก็ถือว่าโอเค รับยังไงก็ได้ไม่ให้มือเราซ้นเนี่ยคือข้อดีของถุงมือเนี่ยแหละแล้วก็อย่างที่2ก็คือลูกบอลนะ อย่างที่3ก็คือรองเท้าสตั๊ดจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้หรือว่าใครยังไม่มีงบก็ใช้รองเท้านักเรียนรองเท้าฟุตซอลก่อนได้แล้วมาถึงในขั้นตอนการ ฝึกท่ายืนนะครับท่ายืนของผู้รักษาประตูที่ถูกวิธีก็คือการยืนนี่ครับ ดูปลายเท้าสังเกตปลายเท้าของเรา จะพอดีกับหัวไหล่ นะยืนท่านี้เลย ย่อเข่าเล็กน้อยนะ จะได้ท่านี้ หัวเข่าห้ามเลยปลายเท้า มืออยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหน้าตลอดอยู่ข้างหน้าเสมอ ไม่ว่าจะลูกยังไงจะลูกเลียดมือเราก็อยู่ข้างหน้าจะลูกโด่งมือเราก็ต้องอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวจะหันข้างให้ดู แอนอก งอนตูดหน่อย ให้อกชี้ไปด้านหน้ามืออยู่ท่านี้เสมอ นะนี่คือท่าพร้อมรับที่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกเยอรมันอิตาลีสเปนใช้ท่านี้หมดเลย นะบางมือต้องอยู่ข้างหน้าตลอดนะบางคนอาจจะเห็นแบบนักฟุตบอลต่างประเทศหรือนักฟุตบอลดังๆเขาเอามือไปข้างหลังเนี้ย เพราะเขาเร็วแล้วเขาแบบไปถึงแบบจุดสุดยอดแล้ว เราเป็นมือใหม่นะเราพยายามทำท่าให้ถูกก่อน พอเราทำท่าถูกเราจะใช้ท่าอะไรก็ได้มือเราจะอยู่ยังไงเราก็สามารถรับได้มือใหม่ก็แนะนำให้ใช้ท่าให้ถูกก่อนและในกรณีที่ท่ายืนแบบเมื่อกี้นะครับมันจะมี3กรณี เราเลือกใช้ให้ถูกความสูงของอกเราเนี่ยมันจะปรับตามระยะของการยิงของคู่ต่อสู้ยิ่งคู่ต่อสู้อยู่ใกล้เราเท่าไหร่ให้เราอ้าขาให้กว้างย่อต่ำนะเพราะอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยคู่ต่อสู้ที่จะยิงสูงเนี่ยมันยากมากเขาต้องยิงลูกเลียด พอเราย่อต่ำปุ๊บเห็นไหมมือเราจะอยู่ติดกับพื้นง่ายนะเวลาจะ มาลูกเลียดยังไงเราทันแต่ถ้าเกิด เรายืนสูงอย่างเงี้ย กว่ามือเราจะไปถึงพื้นเนี่ยมันใช้เวลาในการเดินทางนานเกินนะ พยายามย่อให้ต่ำไว้เวลาเจอลูกเลียดแต่ถ้าเกิด ลูกอยู่ หน้ากรอบเขตโทษให้เรายืนปกติเลย นะไม่ต้องย่อเยอะไม่ต้องยืนตรงเกินไป ยืนประมาณนี้พอเรายืนประมาณนี้ การยิงการรับอะไรเงี้ยเราจะเคลื่อนตัวได้สะดวกกว่าเพราะอยู่นอกกรอบอ่ะโอกาสยิงเลียดน้อยมาก และในกรณีบางคนอาจจะไม่ทันอาจจะย่อเจอลูกเลียดไม่ทันเราสามารถแบ่งร่างกายเราได้ ครึ่งล่างกับครึ่งบนครึ่งล่างเราสามารถ บล็อกลูกเลียดได้นะในกรณีที่เราล้มไม่ทัน ครึ่งบนเราก็ ปัดได้ปกติกรณีที่ลูกมาเลียดให้เราย่อต่ำๆไว้ ตัวเราจะอยู่ใกล้กับพื้นมือเราก็จะใกล้กับพื้น เราก็จะ ข้อศอกชิด ในกรณีที่ลูกมาระดับอกเราระดับ ท้องเราเนี่ยให้เราไม่ต้องย่อเยอะเหมือนเมื่อกี้นะเมื่อกี้เราย่อขนาดนี้แต่อันนี้เราย่อปกติแค่นี้พอท่าเซตปกติ มือเราอยู่ข้างหน้าตลอด เราแค่ยกขึ้นมาเห็นไหม เราไม่ต้อง มาเสียเวลาในการเดินทางของมือเรามือเราอยู่ท่านี้เลยปึ๊บ ยกขึ้นมารับ คลิปนี้จะเน้นไปเรื่องในการ บอกวิธีการท่ายืนการเซตตัวก่อนที่จะรับบอลลูกเลียด กับลูกหน้ามือลูกโด่งประมาณนี้นะครับคลิปต่อไปจะเป็นลูกเบสิกการรับ หน้ามือเริ่ม รับแบบเคลื่อนไหวการสไลด์เข้าสเต็ปรับลูกเลียดลูกโด่งลูกพุ่งอะไรประมาณนี้ รอติดตามนะครับคลิปต่อไป